สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูโบตั๋นนะคะ ที่สวนมุมเกษตรนะคะแล้วก็จะมาพูดถึงการรับกิ่งโบตั๋นเข้าสวนนะคะ เราจะดูแลยังไงนะคะ เพื่อนๆพอดีว่า คลิปนี้เนี่ยจะทำให้กับคุณแคตตัสชาวไทยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะนะคะพอดี inbox มานะคะ อยากจะให้มุมเกษตรทำคลิปเกี่ยวกับโบตั๋นเนาะมุมเกษตรก็เลยมาทำคลิปแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับกิ่งโบตั๋นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆได้รับมานะคะ ก็จะเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ ของมุมเกษตรยังเป็นกิ่งอ่อนอยู่เนาะเขาก็จะเป็นกิ่งเป็นใบยาวๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งนำเข้านะคะ หรือว่ากิ่งที่สั่งจากสวนในไทยเองนะคะ เวลาที่เรารับกิ่งมากิ่งเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาเขาไปชำได้เลยนะคะเพื่อนๆ สามารถที่จะเอาไปชำได้เลย หรือว่าใครที่จะตัดเป็น2ท่อน3ท่อนนะคะ อยู่ที่ความยาวของกิ่งโบตั๋นของเรานะคะ สามารถตัดแล้วก็ทายาเร่งรากนะคะ รอให้เขาแห้งสักนิดหนึ่งแล้วก็เอาไปปักชำได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะปักชำนะของมุมเกษตรมุมเกษตรก็ตัดนะคะแล้วก็เอามาปักชำเนาะเขาก็โตขนาดนี้แล้วก็ถือว่าโตไวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มุมเกษตรก็จะเอาไปกราฟนะคะ กราฟกับตอแก้วมังกรนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมมุมเกษตรก็จะทำการเสียบ เฉือนเขาแล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ วิธีการกราฟเนี่ยมุมเกษตรก็ทำไว้ใน เคยทำเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปค้นหานะคะคำว่า วิธีกราฟ โบตั๋นนะคะ ซึ่งอยู่ในช่องของมุมเกษตรนี่แหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามุมเกษตรหาคลิปได้นะคะ มุมเกษตรจะเอาลิงก์ของเขามาแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปค้นหาดูนะคะ เลื่อนดูใต้คลิปนี้ว่ามีไหมนะคะ ถ้ามีก็คือมุมเกษตรเอามาแปะไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆนะ ก็วิธีการดูแลเนาะก็คือเอาไปชำลงดินเลยแบบนี้นะคะ หรือว่าใครที่กลัวเขาจะไม่รอดนะคะ ก็ชำทั้งใบใหญ่ๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะได้จำนวนก็ปักชำแบ่งเขาแล้วมาปักชำนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าใครที่กล้าๆหน่อยนะคะ ก็ เอามากราฟเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะแต่การกราฟเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่ชำนาญเนี่ยหรือว่ายังสั่งมาแค่ใบเดียวอะไรเงี้ยก็ควรที่จะแบ่งมากราฟแล้วก็แบ่งไปชำด้วยเนาะเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆการกราฟเนี่ยบางทีเขาก็รอดทั้งหมดนะคะ บางทีเขาก็ไม่รอดนะคะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ของมุมเกษตรนี้เนี่ยก็คือเขา ตรงนี้เขาแห้งไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังรอดนะคะเขากำลังแตก ใบใหม่ออกมาตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าใครที่กราฟไม่รอดก็คือเขาก็จะแห้งไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็การกราฟเนี่ยสามารถที่จะกราฟตอแก้วมังกรตอสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรกราฟใส่ใบเสมานะคะ เพื่อนๆ ใบเสมาเป็นเพลี้ยหอยเนาะเพิ่งเห็นนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไป กำจัดแล้วนะคะ การรักษาเพลี้ยหอยนะคะ ที่สวนมุมเกษตรเนี่ยก็จะใช้วิธีการรักษาอยู่3วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการขัดออกแล้วก็ บางทีถ้าที่สวนไม่มียาอะไรเลยเนี่ยมุมเกษตรก็จะใช้ แปรงสีฟันนะคะกับซันไลต์ขัดออกนะคะแต่วิธีนี้เนี่ยเขาจะไม่หายขาดนะคะเพื่อนๆวิธีที่2นะคะก็คือจะใช้ ขัดออกเหมือนกันแล้วก็เอาไปแช่บิวเลียนะคะวิธีที่3ก็คือซื้อยามาพ่นนะคะเพื่อนๆเนาะมุมเกษตรก็เพิ่งเห็นนะคะว่าเขาระบาดมาที่ตอของ เสมาที่มุมเกษตรใช้กราฟโบตั๋นนะคะเพื่อนๆเนาะก็เป็นข้อควรระวังอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับ การเลี้ยงแคคตัสหรือว่าเลี้ยงโบตั๋นตระกูลแคคตัสหรือว่าทุกสายพันธุ์นะคะถ้าเกิดว่าเจอลักษณะเป็นวงๆแล้วก็เป็นลักษณะเป็นวงๆแล้วก็เป็นปื้นๆแบบนี้นะคะเขาคือเพลี้ยหอยนะคะเพื่อนๆเนาะ การกราฟตอเสมาเนี่ยก็คือ มุมเกษตรก็จะใช้วิธีการเสียบนะคะสำหรับโบตั๋นเนาะเขาก็จะมีเป็น เขาจะเป็นก้านแบบนี้เนี่ยมุมเกษตรจะใช้ในส่วนของโคนของเขามาเสียบนะคะมุมเกษตรเคยกราฟโดยใช้ใบของเขาแบบนี้เนี่ยมาเสียบนะคะเขาไม่ติดนะคะเพื่อนๆเนาะก็คือเวลาที่เขาเป็นใบอ่อนๆเนี่ยเราต้องคว้านตอเสมานะคะแล้วก็เวลาที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยก็คือเขาจะเป็นแผลค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็เวลาที่เสมาเขา แผลเขาหายเนี่ยเขาก็จะคือเวลาที่เขาแผลเขาแห้งเนี่ยเขาก็จะ เหมือนกับบีบรัดตัวเองอะทำให้แผลที่เราคว้านตรงนี้เขาจะอ้านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตของมุมเกษตรนะ เนี่ยแผลของเขาก็จะอ้า แบบนี้เนี่ยเขาจะเป็นรูแบบนี้นะคะแล้วการที่เรา ปาดเขาเป็นรอยแล้วก็เราค่อยเสียบ ใบโบตั๋นของเราลงไปเนี่ยจะทำให้เขาไม่ติดนะคะเพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะใช้วิธีการเสียบลงไปเลยนะคะโดยใช้ ส่วนของตอ อะไรนะตอโบตั๋นนะคะที่แก่ แก่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นส่วนโคนนะคะมุมเกษตรก็จะเสียบลงไปแล้วก็ปิดด้วยสกอตเทปแบบนี้เลยนะคะมุมเกษตรจะไม่ดึงออกนะสกอตเทปอ่ะก็คือบางทีเขายังติดไม่ดีแล้วเราดึงสกอตเทปออกเนี่ยจะทำให้เขาหลุดนะคะเขาดีดนะคะเพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะพันสกอตเทปเขาไว้จนกว่าสกอตเทปเขาจะหลุดหรือว่าบางทีพันไว้จนกว่าเขาจะแตกใบแบบนี้นะคะแตกตานะคะมุมเกษตรถึงจะดึงเขาออกนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ก็เป็นวิธีการดูแลนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งสั่งกิ่งโบตั๋นมานะคะก็สามารถใช้วิธีการกราฟนะคะหรือว่ากราฟเป็นตอเสมานะคะกราฟเป็นตอแก้วมังกรแล้วก็ชำแบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆเนาะสามารถใช้3วิธีนี้ได้เลยนะสำหรับการกราฟตอสามเหลี่ยมนะคะมุมเกษตรยังไม่มี คือยังไม่ทำนะคะไม่มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแต่สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะมุมเกษตร รับรองนะคะว่าติดแน่นอนนะคะแต่ที่มุมเกษตรไม่ใช้เพราะว่าตอสามเหลี่ยมที่สวนมุมเกษตรเนี่ยไม่พอใช้นะคะมุมเกษตรก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วแบบ ตอแก้วมังกรพวกนี้เนี่ยมุมเกษตรปลูกไว้ทำพันธุ์แต่ว่าเขาก็ยังสามารถใช้กราฟโบตั๋นได้มุมเกษตรไม่ได้กราฟขายเนาะมุมเกษตรกราฟไว้ทำจำนวนเนาะมุมเกษตรก็เลยใช้เป็นตอแก่ๆตอที่ไม่สวยพวกนี้เนี่ยมากราฟนะคะแล้วก็ตอสามเหลี่ยมที่สวยๆเนี่ยมุมเกษตรก็จะเอาไปกราฟหัวไม้ตัวอื่นนะคะมุมเกษตรก็เลยใช้แต่ตอแก้วมังกรนะคะที่แก่ๆแบบนี้มากราฟนะแต่เพื่อนๆไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบหาตอแก้วแก่ๆแบบมุมเกษตรนะคะบางคนไม่มีนะคะสั่งมาทำไมได้แต่ยอดอ่อนๆที่เขาใช้กราฟหัวไม้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะแบบนั้นยิ่งดีเลยนะคะสามารถที่จะเอามาใช้กราฟได้เหมือนกันนะคะใครที่อยากจะกราฟต้นละใบก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่มีไม่เยอะนะคะกราฟเยอะๆแบบมุมเกษตรก็ได้นะคะเห็นไหมมุมเกษตรเนี่ยต้นหนึ่งนะกราฟเป็นกราฟเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเนาะสามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะไม่ต้องกังวลนะคะเพื่อนๆเนาะเขาก็เริ่มที่จะแตก ตาออกมาหมดแล้วนะคะมุมเกษตรไม่ได้จดวันที่ไว้ว่ามุมเกษตรจดไว้สิ มุมเกษตรกราฟเขาวันที่4เดือน12ปี63ได้เดือนกว่า ไม่สิได้2เดือนกว่านะคะ2เดือนเดือน12แล้วก็มกรากุมภามีนา ได้ประมาณ2เดือนนะคะเพื่อนๆเนาะเขาก็เริ่มที่จะแตกหน่อออกมาแบบนี้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กราฟแล้วรู้สึกว่าพอผ่านไปเดือน2เดือนน่ะเขาเริ่มเหี่ยวเขาไม่เต่งตึงไม่แตกหน่อนะคะให้รีบดึงออกแล้วก็เอาไปชำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราเสียบท่อน้ำเลี้ยงของเขาเนี่ยไม่ตรงกับตอนะคะอาจจะทำให้เขาแห้งแล้วก็เหี่ยวได้นะคะตรงนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงโบตั๋นนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรแล้วก็เพื่อนๆได้นะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ยังไม่มีเวลาทำนะคะก็ศึกษาหาข้อมูลไปพร้อมๆกับมุมเกษตรนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสั่งเข้ามานะคะก็สามารถที่จะเอาวิธีของมุมเกษตรเนี่ยเอาไปดัดแปลงใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู โบตั๋นนะคะที่มุมเกษตรได้กราฟเอาไว้แล้วก็ได้ปลูกเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่สั่งกิ่งโบตั๋นมาปลูกที่สวนนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ